สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน Hello my friend ลืมเอาแว่นตาออก <laughs> ใส่แว่นตาไอ้อะไรนะดูกล้อง ดันลืมเอาออกเป็นยายเลยเนาะ <laughs> มาวันนี้มีอะไร แกงเหลืองแกงอ่อมแล้วแต่จะเรียกตามใจคุณตามใจฉันนะคะ แกงอ่อมผักรวมวันนี้ ผักก็มีมะเขือม่วงลูกหนึ่ง ถั่วฝักยาวของฝรั่งกะหล่ำปลีฝรั่ง กระเจี๊ยบ เหมือนเดิมกระเจี๊ยบที่เหลือ อร่อยติดใจ ถั่วอะไรเนี่ยเม็ดถั่วลันเตาเหรอ หมูสามชั้น ต้นหอม เครื่องแกงเครื่องเทศเราก็มี ขมิ้นค่ะบำรุงปอดอีกแล้วขมิ้น หอมแดงกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูด นะคะพริกแห้งตำเข้าไปโขลกเข้าไป แล้วก็มีพริกไทยเม็ดนะ ใส่ไปด้วยชอบ ชอบเครื่องเทศ นะคะปลาร้าน้ำปลาร้า เกลือนิดนึง ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลานิดนึง ชูรสเหมือนเดิมค่ะนิดเดียว นะคะให้มันนัวนัวแบบกลมมือเครื่อง ทุกอย่างมันจะได้อร่อยนะคะ มา วันนี้เอาฉากเอามุมแบบนี้แล้วก็มีข้าวสวย steam rice Can't explain all my friend I'm not good English อืม อืม กระเจี๊ยบก่อนเลย มองไม่เห็นข้าวเนาะเออกับข้าว อืม อร่อยจริงๆเพื่อนๆ อืม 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 เลิกงานมา ทำทันทีเลยเข้าครัวเลย อืม สูตรนี้อร่อยจริงๆ แกงอ่อมผักรวม อืม เครื่อง เครื่องเทศแบบว่ามันเพียบแล้วไง กระเจี๊ยบเข้ากัน ขมิ้น ขมิ้นพี่น้องจ๋า เหลือง วันนี้ไม่ใส่ข้าวคั่ว อร่อยมาก เครือม่วง ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าผัก แฟต หมูสามชั้น แมลงวันมาแล้ว แมลงวัน แมลงวันจ๋าเธอไปไกลๆได้ไหม อืม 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 โอ้ผักหลายชนิดเลยรวม อร่อย อืม อืม เครื่องเทศเพียบ อืม อืม คำสุดท้าย อืมอืมอืม อืม อืม โอ้โอ้วันนี้น้ำอะไรก็ไม่ได้เอามา อืม เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอิ่มนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ I'm done now, my friend. Little bit spicy for me. โอเค ขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีสองครั้งและไม่เป็นไรเนาะ